มาดูอีกหนึ่งเรื่องที่โอ้โหวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะเลยหลังจากที่ในโลกโซเชียลเนี่ยมีการออกมาบอกเปิดโปงเรื่องหนึ่งเนี่ยนะคะว่ามีนักวิชาการไปจ่ายเงินซื้องานวิจัยแล้วเอาชื่อตัวเองเนี่ยใส่เข้าไปเหมือนทำเองเนี่ยแต่จริงๆแล้วไม่ได้ทำเองเนี่ยใส่ชื่อตัวเองว่าเป็นเจ้าของผลงานแล้วก็มีการตีพิมพ์วารสารวิชาการต่างประเทศนะคะก็มีการแฉกันเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยคุณผู้ชมแล้วปรากฏว่าก็กลายเป็นประเด็นหนึ่งในบุคคลที่ถูกแฉก็คืออาจารย์จากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่และอีกรายก็คืออาจารย์ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ล่าสุดปรากฏว่าคนที่ถูกแฉเนี่ยออกมาชี้แจงนะคะหลังจากที่ถูกพาดพิงโดยมีเอกสารชี้แจงออกมาจากอาจารย์คนหนึ่งของวิทยาลัยพยาบาลศาสตร์อัครราชกุมารีราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์นะคะหลังจากที่ถูกพาดพิงว่ามีการซื้อบทความวิจัยนะคะแล้วก็เอาไปตีพิมพ์ใส่ชื่อของตัวเองอาจารย์รายนี้อธิบายในประเด็นหลักๆห้าประเด็นค่ะประเด็นแรกยืนยันว่ามีส่วนร่วมในงานวิจัยที่ตีพิมพ์ทุกเรื่องเลยทั้งในส่วนของการเป็นผู้วิจัยหลักและผู้รับผิดชอบบทความประเด็นที่สองก็คือการร่วมงานกับนักวิจัยต่างชาติที่พบว่าไปเป็นผู้เขียนร่วมกันกับนักวิจัยในประเทศแถบตะวันออกกลางแล้วก็อีกหลากหลายประเทศประเด็นนี้เนี่ยอาจารย์ชี้แจงแบบนี้บอกว่าได้รับเชิญไปเป็นผู้ประเมินบทความและบรรณาธิการวิชาการหลายแห่งจึงทำให้เป็นที่รู้จักส่วนประเด็นที่สามก็คือสาเหตุของการถูก retracted คือการถูกเพิกถอนงานวิจัยจำนวนสองเรื่องระบุว่าบทความทั้งสองเรื่องเนี่ยไม่ได้อยู่ในขอบเขตของวารสารแต่ไม่ใช่เหตุผลละเมิดจริยธรรมของการทำวิจัยและประเด็นที่สี่คือการซื้อขายผลงานยืนยันแบบนี้นะบอกว่าไม่ได้ซื้อขายไม่ได้มีส่วนท้ายคือจำนวนผลงานการตีพิมพ์ชี้แจงว่าทำหน้าที่หลายบทบาทจึงสามารถมีชื่อได้ในเกือบทุกเรื่องพอมีการออกมาชี้แจงแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมคณบดีวิทยาลัยพยาบาลศาสตร์อัครราชกุมารีก็ชี้แจงหลังทราบจากสื่อออนไลน์ตั้งแต่สองมกราคมที่ผ่านมาโดยรองศาสตราจารย์ดรทัศนาบุญทองคณบดีวิทยาลัยแพทย์เอ่อขออภัยวิทยาลัยพยาบาลศาสตร์อัครราชกุมารีราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ระบุบอกว่าข้อมูลที่ได้รับรายงานนะคะจากอาจารย์ของวิทยาลัยเนี่ยนะคะจะหาข้อมูลเพิ่มเติมให้ได้ข้อเท็จจริงอย่างครอบคลุมอย่างรอบด้านมากขึ้นเพื่อประกอบการพิจารณาดำเนินการในลำดับต่อไปนะคะแล้วก็เรียนสำนักข่าวต่างๆเพื่อนำเสนอข้อมูลให้สาธารณชนได้รับทราบว่าวิทยาลัยพยาบาลศาสตร์อัครราชกุมารีและราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เนี่ยยึดมั่นในหลักการของคุณธรรมจริยธรรมและความถูกต้องเพื่อให้องค์กรได้รับความเชื่อถือจากสังคมทีนี้หลายคนตั้งคำถามว่าทั้งประเด็นจำนวนของการตีพิมพ์จำนวนผู้เขียนบทความแม้กระทั่งการทำวิจัยข้าม field เนี่ยสามารถทำได้หรือเปล่าเกิดขึ้นได้ไหมทีมข่าวไปสอบถามข้อมูลต่างๆเหล่านี้จากทางด้านของศาสตราจารย์ขออภัยค่ะรองศาสตราจารย์ดรจันทิมาเขียวแก้วประธานเครือข่ายการวิจัยประชามติแห่งเอเชียหรือว่า ASEAN Network for Public Opinion Research ที่มีการทำวิจัยมามีประสบการณ์มากว่า ยี่สิบ ปี อาจารย์บอกว่าส่วนตัวอาจารย์เองก็เคยทำวิจัยโครงการใหญ่ที่ได้ทุนวิจัยร่วมกันกับนักวิจัยอีกสิบกว่าคนโครงการใหญ่ๆที่ว่านี้สามารถแตกประเด็นเขียนบทความวิจัยได้ปีละสิบกว่าเรื่องเท่านั้นไม่ถึงสี่สิบเรื่องดังนั้นประเด็นของจำนวนของการตีพิมพ์ที่พบว่านักวิจัยเนี่ยตีพิมพ์ปีละหลายสิบเรื่องเนี่ยเกิดขึ้นได้ค่ะแต่อาจารย์ตั้งข้อสังเกตตรงที่หลายสิบเรื่องนั้นเนี่ยมีความเชื่อมโยงกันหรือไม่
ถ้าโปรเจกต์ใหญ่ มันก็สามารถมีจำนวนคนได้เยอะ เคยเคยเห็นงานวิจัยทางทดลองทางวิทยาศาสตร์ทางการแพทย์อะไรเนี่ยมีคนเป็นสิบนะ ที่ร่วมอยู่ใน โครงการวิจัยแล้วก็ตีพิมพ์ก็ใส่ชื่อกันสิบคนนั่นแหละไม่ได้มีปัญหานะ ทีนี้เวลาเราดูเราก็จะดูว่าเขาเนี่ย เกี่ยวข้อง เราก็จะดูว่าความเกี่ยวข้องที่มันหลากหลาย field ข้าม field ได้นะข้าม field เพราะปัจจุบันเนี่ยมันมีแนวโน้มของการทำงานวิจัยที่เป็น interdisciplinary เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็อาจจะต้องการคนที่มาจากวิศวะ คนที่มาจากไอทีคนที่มาจากแพทย์พยาบาลคนที่มาจาก ดนตรี นะสายดนตรีถ้าเรื่องมันเกี่ยว เข้ามาร่วมกันทำงานนะคะเพราะฉะนั้นการที่ ข้าม field เยอะๆถามว่ามันเป็นไปได้ไหม มันต้องดูว่าเรื่องนั้นเนี่ย มันก็ต้องไปดูเนื้อหา introduction เขาว่าเขาโปรยเรื่องมาความสำคัญของเรื่องมันเกี่ยวเนื่องและสัมพันธ์กันเพราะฉะนั้นคนที่มาต่าง field กัน คุณสามารถที่จะอยู่ใน บทความวิจัยในโครงการวิจัยนั้นได้ ได้นะคะ ถ้าคุณทำได้นะหมายถึงเรื่องมันทำมันเอื้อให้ทำได้
ส่วนอีกประเด็นหนึ่งเรื่องการทำวิจัยข้าม field หรือนอกเหนือจากเรื่องที่ผู้วิจัยถนัดหรือว่าเชี่ยวชาญเนี่ยทางด้านของรองศาสตราจารย์ดรธันธิมาบอกว่าก็เกิดขึ้นได้นะเพราะว่าบางเรื่องเนี่ยมันอาจจะมีความสัมพันธ์กันหรือว่าเอื้อให้ไปทำเรื่องอื่นได้หรือแม้กระทั่งกลุ่มเพื่อนมีความถนัดต่างกันก็อาจจะร่วมกันทำงานวิจัยชิ้นเดียวกันก็ได้แต่หากเรื่องนั้นมันข้าม field จนเกินไปอะค่ะก็อาจจะตั้งข้อสังเกตได้ว่าไปซื้อมาหรือเปล่าอาจารย์ยังแนะนำถึงวิธีการตรวจสอบว่าเข้าข่ายทุจริตหรือไม่นอกเหนือจากการตรวจสอบความเชื่อมโยงของรายชื่อผู้เขียนบทความแล้วเนี่ยต้องไปดูประวัติในการตีพิมพ์ผลงานที่ผ่านมาว่าข้าม field ไปไกลขนาดไหนหรือว่าความก้าวหน้าของผู้วิจัยคนนั้นที่อาจจะเริ่มจากผู้เขียนคนไทยแล้วพัฒนาขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งหรืออันดับสองต้องไปดูตรงนั้นด้วยเนี่ยนะคะ
มีความเห็นจากศาสตราจารย์ดรชัยยันชัยพรครับอาจารย์ประจำภาควิชาการปกครองคณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับบอกว่าข่าวที่เกิดขึ้นเนี่ยเรื่องของนักวิชาการซื้องานวิจัยต่างประเทศมาตีพิมพ์เป็นชื่อของตัวเองเนี่ยสร้างความเสียหายให้กับแวดวงวิชาการอย่างมากนะครับคือหลักการแล้วเนี่ยมันไม่ควรมีใครที่จะต้องซื้อผลงานคนอื่นแล้วนำเป็นเคลมว่าเนี่ยคือชื่อของฉันเป็นชื่อของตัวเองถือว่าเข้าข่ายหลอกลวงนะครับแต่ที่รอดพ้นการตรวจสอบมาได้ต้องยอมรับว่ากระบวนการตรวจสอบมันตรวจสอบยากและมันมีช่องโหว่การซื้อขายเนี่ยงานวิจัยมันเป็นเรื่องของความพึงพอใจระหว่างผู้ซื้อกับผู้ขายคือพอมันไม่มีใครร้องอะครับก็เลยไม่มีใครตรวจสอบก็เลยไม่ต้องมีการตรวจสอบทีนี้ ถ้าพบการกระทำความผิดที่มันชัดเจนแต่จริงๆแล้วมหาลัยสอบแล้วก็ฟ้องเอาผิดได้เช่นเดียวกันอาจารย์มองแบบนั้นนะครับส่วนสาเหตุที่ว่าโอ้โหทำไมมันมีประเด็นที่จำเป็นต้องซื้องานวิจัยกันแบบนี้แล้วมันเป็นประเด็นทางสังคมที่เอามาถกกันเนี่ยนะครับอาจารย์บอกว่ามันมีระเบียบข้อบังคับให้อาจารย์ต้องมีผลงานทางวิชาการตามเงื่อนไขเช่นสอนมาแล้วกี่ปีต้องมีงานวิจัยกี่ชิ้นคือถ้าขอตำแหน่งผู้ช่วยศาสตราจารย์รองศาสตราจารย์และศาสตราจารย์ต้องสอนมาแล้วกี่ปีหรือว่ามีงานวิจัยตามจำนวนตามหลักเกณฑ์ต้องเข้าใจตรงนี้นะครับว่ามันมีเจตนาเพื่อที่จะกระตุ้นอาจารย์บางคนที่ทำงานแบบสอนไปวันๆไม่สนใจการทำวิชาการต้องปรับตัวใหม่แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยยังมีอาจารย์อีกจำนวนมากนะครับที่สอนดีตั้งใจสอนนิสิตนักศึกษาแต่ไม่ชอบทำงานด้านวิชาการแล้วอาจารย์ชัยยันเนี่ยบอกว่าบางทีก็เห็นใจอาจารย์บางท่านเหมือนกันเพราะสาขาที่สอนหรือว่าสาขาที่ถนัดไม่รู้จะทำวิจัยเรื่องอะไรเช่นสอนภาษาต่างประเทศดังนั้นจึงมีบางท่านพยายามจะข้ามไปทำงานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับวรรณคดีต่างประเทศ นอกจากนี้อาจารย์ยังบอกด้วยนะครับบอกว่าเมื่อมหาวิทยาลัยกำหนดให้อาจารย์ต้องมีผลงานทางวิชาการฉะนั้นด้วยเงื่อนไขส่วนตัวไม่ว่าจะเป็นความสามารถเวลาหรือว่าต้องดิ้นรนเพื่อความอยู่รอดมันก็เลยเกิดการบีบบังคับให้อาจารย์บางคนเนี่ยเดินเส้นทางผิดก้าวสู่วงจรทุจริตเลือกที่จะใช้วิธีแบบใช้เงินซื้อผลงานวิจัยจากต่างประเทศเนี่ยนะครับใช้อำนาจใช้การใช้ตำแหน่งในการเอื้อประโยชน์ให้ตนเองนอกจากจะซื้อผลงานเพื่อความรู้ความอยู่รอดแล้วเนี่ยนะครับอาจารย์ยังบอกอีกว่านักวิชาการบางคนเนี่ยใช้ตำแหน่งเพื่อเป็นใบเบิกทางสู่การเป็นคณะกรรมการต่างๆเช่นกรรมการหลักสูตรกรรมการสอบวิทยานิพนธ์ระดับปริญญาเอกกำหนดว่าต้องมีผลงานวิจัยตีพิมพ์ระดับนานาชาติไม่น้อยกว่าหนึ่งชิ้นอย่างนี้เป็นต้นซึ่งอาจารย์สรุปตอนท้ายแบบนี้นะครับว่าตราบใดที่ยังกำหนดให้อาจารย์มหาวิทยาลัยต้องมีผลวิจัยเพื่อเป็นบันไดสู่ตำแหน่งทางวิชาการปัญหาซื้อ งานวิจัยก็คงไม่หมดไปง่ายๆครับอาจารย์ให้ความเห็นไว้แบบนั้นเลย
อืมนี่นะคะ